ให้ฟางยามมื้อเซ้าจ้า ยามมื้อเซ้าให้สองก้อน กินได้ฮอดมื้อแลงเด้อพี่น้อง หน้าฝนนี่ให้กินมื้อละสองก้อน เพราะว่าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์มี ปีนี้งัวก็เหลือบ่หลายค่ะ เหลืองัวอยู่จักโตหนอ 16 ตัวค่ะ ท้องอีก กำลังใกล้คลอดอีกสี่โต เอาไว้หลาย เอาไว้หลายก็บ่มีหม่องเลี้ยงนะคะ มีญาติพี่น้อง มีเอฟซีมาขอแบ่งไปเลี้ยง ก็แบ่งปันกันเอาไปเลี้ยง เป็นแม่พันธุ์เด้ ส่วนมากมีแต่เป็นแม่พันธุ์ค่ะ เบิ่งพ่อพันธุ์แม่ใหญ่กาฬสินธุ์พุ้นนะ ใหญ่ๆ บ่อยากกินอะเด้ อยากออกเด้บาดนี่ อยากออก อยากปล่อยไปย่างค่ะ นี่ค่ะ ผลงานของเขานะคะ ผลงานของเจ้าโชคพ่อพันธุ์ค่ะ เบิ่งเอาค่ะ นี่หนุ่มหล่อของเฮา หล่อบ่อีหละ หล่อบ่ หล่อ นี่ค่ะ ลูกของเขา ผลงานของเขาหมดละค่ะ นี่คือเป้าหมายค่ะ มีตัวแม่ทั้งหมดเด้ เนี่ย มีตัวผู้ตัวเดียวค่ะ แปดตัวค่ะ นะคะ รุ่นแรกนะคะ รุ่นฟันน้ำนมเด้นี่ รุ่นสองกำลังรุ่นอยู่ค่ะ อยู่ในท้อง อันนี้รุ่นฟันน้ำนมของเจ้าโชคเด้อ ลูกของเขาจ่ายลูกดีๆ นี่เห็นบ่ นี่ค่ะ เบิ่งแม่พันธุ์เขา นี่ค่ะ แม่พันธุ์เขา ว่าเนี่ย ลูกเขาออกมามันก็โตแบบนี้เลยค่ะ นี่ลูกของเขาออกมาได้ 2 มื้อ อันนี้ลูกตัวนี้ออกนี่ นี่ค่ะ เบิ่งแม่พันธุ์เขา อ่างใหญ่ๆ เด้อค่ะ ตอนนี้ก็ท้องแก่แล้วค่ะ ท้องแก่แล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็ท้องแก่แล้วค่ะ อันนี้สมาชิกใหม่ค่ะ ได้ 10 มื้อค่ะ ตัวนี้ 10 มื้อ 12 มื้อค่ะ นะคะ นี่แม่พันธุ์ของเขา ประมาณนี้ล่ะค่ะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะ นี่ค่ะ เอามาอัปเดตให้เบิ่ง ดูฟิล์ม ดูผลงานของเจ้าโชคแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ ลูกออกมางามทุกตัวเด้อค่ะ มีแต่ตัวแม่ค่ะ ให้ลูกดี คุณภาพอีหลีค่ะ ที่ว่าผู้ใดเพิ่นอยากได้เพิ่นก็มาขอแบ่งไปเลี้ยงค่ะ เพราะว่าเพิ่นเห็นแม่พันธุ์งามเด้ แม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆ งามๆ อ่างใหญ่ๆ เครื่องดำ เขาก็มาเอาผู้ละโคมสองโคมนะคะ ขอแบ่งผู้ละโคมสองโคม เฮาก็แบ่งปันกันเอาไปเลี้ยงเด้ เพราะว่าเอาไปเป็นแม่พันธุ์นั่นคือเป้าหมายค่ะ เบิ่งเอา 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 เนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นบ่ลูกของเขา พุ้นน่ะ หน้าเอเล่เลยพี่น้อง พุ้นน่ะ สูงอัดลาดค่ะ นะคะ นี่ก็ คือเฮาเป็นแม่ต้นน้ำนะคะ ก็พยายามจะให้ได้แม่พันธุ์งัวแดงๆ นี่ ให้ได้นะคะ ให้ได้อย่างน้อยเป้าหมายให้ได้ 15 แม่พะนะ 15 แม่คือแม่พันธุ์ค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้ไอ้งัวแดงได้เก้าแล้วค่ะ นะคะ เฮาก็มาลุ้นอีกสี่แม่ ดูซิว่าสิเป็นงัวแม่จักโต ท้องใหญ่ๆ นี่ค่ะ เบิ่งเอาค่ะพี่น้อง เนี่ย แม่พันธุ์นี่บอกไว้เลยนะคะ บ่ธรรมดา แม่พันธุ์น่ะเบิ่งเอา เบิ่งเอานี่ เบิ่งดู อ่างใหญ่ๆ อึ้งลึงอังลัง ลูกออกมาก็อ่างใหญ่ๆ ค่ะ ยาวขัดลาด ยาวอัดลาด <laughs> ยาวอัดลาด นี่เบิ่งพ่อพันธุ์ของเขาบ่ให้รอได้จังใด ลูกออกมา นี่คือความสุขความภูมิใจนะคะ ที่เฮา ความสุขหยังจะท่อผลงานที่เฮาเฮ็ดไว้นะคะ นี่ ความสุข หลายๆ คน โอ้ย เมื่อย เมื่อย ว่าซั่น แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ งานแม่หยังก็สิบ่เมื่อยก็บ่มีนะคะ มันเมื่อยหมดละค่ะ นะคะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ อันนี้คือคนซอยค่ะ <laughs> คุณตาอรุณนะคะ ผู้ที่ดูแลให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ งัวควายเราก็ดูแลมา เราก็ดูแลดีๆ นะคะ คุณตา อยู่นำเบิ่งงัวเบิ่งควายให้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ อย่าลืมเข้ามาเบิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจแม่ใหญ่กาฬสินธุ์เด้อว่าซั่น ตอนนี้ยังมีช่องทางเดียวก็คือทางเฟซ ทางยูทูบนี่แหละค่ะ เฟซบุ๊กยังบ่ทันได้ลงนะคะ เดี๋ยวอนาคตก็สิลงเฟซบุ๊กละค่ะ กำลังเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ค่ะ เฒ่าแล้ว ผู้เฒ่าเนาะ นักเรียนเฒ่าเนาะพี่น้อง เฮ้อ เอาไปละค่ะ สิได้ 3,000 ในอนาคตไวๆ นี่ล่ะ เงินเดือนค่ะ <laughs> ตอนนี้ยังบ่ได้ 3,000 ลุยกันต่อนะคะ สำหรับการทำงานนะคะ อาชีพที่เฮาฮัก อาชีพที่ยั่งยืน คืออาชีพเลี้ยงงัวนะคะ ไปละจ้า สวัสดีค่ะ